บทที่สี่ ปัญหาของผู้ปฏิบัติส่วนมากคืออะไร
อยากทราบว่าคำถามและปัญหาของผู้ปฏิบัติส่วนมากคืออะไรบ้างครับ
การที่ผมอยู่ในแวดวงของผู้ปฏิบัติมานาน ได้พบเห็นรู้จักและคุ้นเคยกับผู้ปฏิบัติเป็นจำนวนมาก ทำให้ผมได้พบว่า ผู้ปฏิบัติมักเกิดความสงสัยในเรื่องต่างๆมากมาย และคำถามของผู้ปฏิบัติส่วนมากจะวนเวียนอยู่ในเรื่องดังนี้ กลุ่มปัญหาที่ชวนให้ฟุ้งซ่าน เช่น นิพพาน สวรรค์ นรก ชาติก่อน ชาติหน้า กรรมเก่า กรรมใหม่ เทพ พรหม เปรต อสุรกาย เป็นต้น สิ่งเหล่านี้มีหรือไม่มี หรือความสงสัยหยุมหยิม เช่น เชื้อโรคมีจิตหรือไม่ และนั่งสมาธิแล้วจะรู้เห็นสิ่งแปลกๆได้หรือไม่ ถ้ารู้เห็นแล้วจะทำอย่างไรดี เป็นต้น กลุ่มปัญหาที่เกี่ยวกับเงื่อนไขของการปฏิบัติ เช่น ก่อนจะปฏิบัติควรเตรียมตัวอย่างไร ต้องถือศีลกินเพลหรือควรจะกินอาหารมังสวิรัติหรือไม่ ควรนอนมากน้อยเพียงใด เวลาใด จะต้องนุ่งขาวห่มขาวหรือไม่ จะต้องสวดมนต์ก่อนนั่งสมาธิหรือไม่ ถ้าสวดควรสวดบทใดบ้าง ควรตักบาตรอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรก่อนหรือไม่ เด็กหรือผู้ใหญ่ ผู้หญิงหรือผู้ชาย ผู้ครองเรือนกับนักบวช ใครปฏิบัติง่ายกว่ากัน การปฏิบัติจำเป็นต้องไปวัดหรือไม่ จะต้องเรียนปริยัติเพียงใด ต้องให้จบอภิธรรมปริเฉทที่เก้ามหาปัฏฐานก่อนหรือไม่ กลุ่มปัญหากับสภาพแวดล้อม เช่น มีครอบครัวที่สับสนวุ่นวาย ลูกยุ่ง สามีกวน ภรรยาไม่สนใจธรรมะ หรือมีภาระเรื่องการเรียนหรือการงาน ทำให้ปฏิบัติไม่ได้ กลุ่มปัญหาเกี่ยวกับวิธีเริ่มต้นของการปฏิบัติ เช่น จะต้องนั่งสมาธิก่อนเจริญวิปัสสนาหรือไม่ ถ้าจะทำสมาธิควรทำอานาปานสติดี หรือจะบริกรรมพุทโธ ยุบหนอพองหนอ สัมมาอรหัง นะมะพะทะ หรือควรเพ่งกสิณอะไรบ้าง ทั้งนี้เพราะไม่ทราบว่าวิธีใดจะถูกจริต บ้างก็ลองวิธีนั้นวิธีนี้เรื่อยๆไป ย้ายวัดเปลี่ยนอาจารย์ไปเรื่อยๆ หรือสงสัยว่าจำเป็นต้องเดินจงกรมหรือไม่ หรือจะนั่งอย่างเดียวดี ถ้าจะนั่งควรนั่งเวลาไหน ท่าไหน วันละกี่ชั่วโมง นั่งเมื่อยแล้วควรทนต่อไป หรือควรเปลี่ยนอิริยาบถ เป็นต้น กลุ่มปัญหาเกี่ยวกับอาการของจิตในขั้นการทำสมถะ ขั้นเริ่มต้นก็จะมีปัญหา เช่น ทำอย่างไรจิตก็ไม่สงบเลย มีแต่ความฟุ้งซ่านสับสน หรือนั่งแล้วเคลิ้มเคลิ้มหลับใน เงียบไปทุกครั้ง บางคนปฏิบัติไปสามวัน ก็เริ่มบ่นว่าเบื่อ เพราะไม่เห็นความก้าวหน้าอะไรเลย พอทำความสงบได้แล้ว ก็ถึงกลุ่มปัญหานิมิตและโลกิยญาณ มีทั้งที่น่ากลัวหรือที่น่าภูมิใจ เช่น นั่งสมาธิแล้วรู้สึกเหมือนมีมดหรือแมลงมาไต่ตอมร่างกาย หรือสามารถรู้เห็นออกไปภายนอกได้ มองเห็นนรก เห็นสวรรค์ เห็นเทวดาและภูตผี บ้างก็เห็นพระเกศแก้วจุฬามณีบนสวรรค์ บ้างเห็นเมืองแก้วพระนิพพาน ถอดจิตไปเฝ้าพระพุทธเจ้าได้ เห็นตนเองเป็นโครงกระดูกเดินไปมาได้ โครงเดียวบ้าง หลายโครงบ้าง เห็นกลางคืนสว่างเหมือนกลางวันบ้าง บ้างก็มีโลกียญาณ เช่น รู้วาระจิตผู้อื่นได้ ระลึกชาติได้ แล้วเที่ยวรู้และยึดว่าคนนั้นคนนี้เคยพบกันมาในอดีตชาติ รักษาโรคได้ รู้การจุติอุบัติของสัตว์ แสดงฤทธิ์ได้ บางคนนั่งไปนิดหน่อยก็เกิดความกลัว เช่น กลัวจะเห็นภูตผีปีศาจ กลัวจิตจะออกจากร่างแล้วไม่กลับเข้าร่างอีก บางคนได้ยินเสียงคนเดินไปมา เห็นคนมานั่งใกล้ๆ รวมแล้วสารพัดรูปแบบที่จะเป็นไป กลุ่มปัญหาเกี่ยวกับวิธีเจริญวิปัสสนา เช่น เมื่อทำสมถะไปแล้ว จะเริ่มทำวิปัสสนาตรงไหน ในขณะที่บางคนบอกว่าไม่ต้องการทำสมถะ จะขอทำวิปัสสนาเลย ถัดจากนั้นก็จะเกิดปัญหาว่า ควรจะทำวิปัสสนาอย่างไร จะเข้าสำนักไหนจึงจะดี เพราะแทบทุกสำนักล้วนแต่ประกาศว่า สำนักของตนเป็นทางตรงที่สุด สำนักอื่นผิด และต่างก็บอกว่า ตนเจริญสติปัฏฐาน กำหนดรู้รูปนามขันธ์ห้าปัจจุบันอารมณ์กันทั้งนั้น บ้างก็มีปัญหาว่าควรเจริญสติปัฏฐานหมวดใดดี จะต้องเริ่มตามลำดับ คือกาย เวทนา จิต ธรรม หรือไม่ บางคนกลัวจะติดวิปัสสนูปกิเลส บ้างก็สนใจไถ่ถามกับเรื่องญาณ ว่าตนทำได้ถึงญาณชั้นใด บางคนตั้งเป้าหมายจะทำให้ถึงญาณนั้นญาณนี้ ในเวลาเท่านั้นเท่านี้ สำหรับผู้ที่ลงมือทำจริงๆ ก็ยังมีเรื่องให้ต้องถามครูบาอาจารย์อยู่เสมอ เช่น ควรวางจิตอย่างไร ควรกำหนดอย่างไร อาการของจิตอย่างนี้จะแก้อย่างไร อาการของจิตอย่างนั้นจะแก้อย่างไร เช่น หัดรู้ตัวแล้วเกิดอึดอัดขึ้นกลางอก เกิดปวดระหว่างหัวคิ้วหรือปวดตา เห็นกิเลสเกิดขึ้นในจิตแล้วจะทำอย่างไรดี ควรจะปล่อยมันเอาไว้รู้ หรือควรพยายามละมัน จิตใจมันตื้อๆไม่ผ่องใสจะแก้ไขอย่างไร ควรนำธรรมะบทนั้นบทนี้มานึกคิดพิจารณาด้วยหรือไม่ เช่น ควรเจริญอสุภกรรมฐานเพื่อข่มราคะหรือไม่ หรือจะให้รู้ราคะไปเรื่อยๆ ไม่ต้องไปแก้ไขมัน เป็นต้น ใครที่อยากจะทำ เอฟ เอ คิว หรือคำถามที่ต้องตอบบ่อยๆ เกี่ยวกับปัญหาธรรมะ ลองใช้ตัวอย่างคำถามที่ผมยกมานี้เป็นตัวตั้งก็ได้ คำถามส่วนมากมักวนเวียนอยู่ในเรื่องเหล่านี้นั่นเอง จะนอกเหนือไปกว่านี้ก็ไม่มากนักหรอกครับ คำถามเหล่านี้ผมเคยได้ยินผู้สงสัยเรียนถามครูบาอาจารย์บ้าง ผมสงสัยเองบ้าง ซึ่งส่วนมากจะพยายามพิจารณาแก้ไขเอาเอง ยกเว้นที่ยากลำบากหรือละเอียดอ่อนมากๆ หรือต้องการความมั่นใจเป็นพิเศษ จึงจะเรียนถามจากครูบาอาจารย์ ซึ่งท่านจะเมตตาตอบคำถามให้เสมอ เมื่อหายสงสัยในเรื่องนั้นแล้ว จึงเกิดนึกขึ้นได้ว่า ที่จริงคำตอบในการแก้ปัญหาที่ครูบาอาจารย์ให้มาแต่ละครั้งนั้น แทบจะเป็นคำตอบเดียวกัน ทั้งที่คำถามนั้นหลากหลายมาก คำตอบที่ได้ยินได้ฟังเป็นประจำก็คือ อย่าเที่ยวรู้ออกไปนอก ให้รู้ปัจจุบันธรรมในกายและจิตของตน ด้วยจิตที่เป็นกลาง คำตอบเพียงเท่านี้สามารถแก้ปัญหาการปฏิบัติได้เกือบทั้งหมดแล้ว กล่าวคือ กลุ่มปัญหาที่ชวนให้ฟุ้งซ่าน ล้วนเป็นผลพวงของความคิดเท่านั้น ยิ่งคิดมากก็ยิ่งสงสัยมาก และยิ่งสงสัยมากก็ยิ่งคิดมาก และยิ่งคิดมากก็ยิ่งห่างไกลจากการเจริญสติสัมปชัญญะออกไปทุกที ถ้าหันมารู้ปัจจุบันธรรมอยู่ภายในกายและจิตของตน จะต้องสงสัยทำไมว่า นรก สวรรค์ ชาติก่อน ชาติหน้า ผีสางเทวดา มีหรือไม่มี เพราะพอจิตสงสัยก็รู้เท่าทันความสงสัยใคร่รู้นั้น ความสงสัยก็ดับไปเอง เมื่อความสงสัยดับไปแล้ว จำเป็นอะไรที่จะต้องหาคำตอบต่อไปอีก เมื่อรู้ปัจจุบันธรรมอยู่ในกายและจิตของตนแล้ว กลุ่มปัญหาที่เกี่ยวกับเงื่อนไขของการปฏิบัติและปัญหาสภาพแวดล้อมก็หมดความหมาย เพราะการปฏิบัติธรรมไม่ได้เบียดบังเวลาทำมาหากิน ไม่เกี่ยวกับอาหารเครื่องนุ่งห่มเวลาหรือพิธีกรรมต่างๆเมื่อรู้ปัจจุบันธรรมอยู่ในกายและจิตของตนแล้ว กลุ่มปัญหาเกี่ยวกับวิธีเริ่มต้นของการปฏิบัติก็หมดความหมาย คำบริกรรมกิริยาท่าทางอะไรต่างๆเหล่านี้ ล้วนไม่ใช่สาระสำคัญ แต่เป็นเพียงอุบายเบื้องต้น เพื่อให้ผู้ปฏิบัติสามารถเข้ามารู้ปัจจุบันธรรมในกายในจิตของตนเท่านั้น เมื่อรู้ปัจจุบันธรรมอยู่ในกายและจิตของตนแล้ว กลุ่มปัญหาเกี่ยวกับอาการของจิตในขั้นการทำสมถะก็หมดความหมาย เพราะอาการทั้งหมดเป็นเพียงสภาพธรรมที่ถูกรู้เท่านั้น พอรู้แล้วหากย้อนมาอ่านจิตใจตนเองให้แจ่มแจ้ง อาการของจิตก็หมดความหมายไปในทันที เช่น เมื่อปฏิบัติอยู่ แล้วเห็นภาพผีปรากฏขึ้นมา ผู้ปฏิบัติไม่จำเป็นต้องวิเคราะห์วิจัยว่าผีจริงหรือผีปลอม เพราะจริงก็เหมือนเท็จ เท็จก็เหมือนจริง คือมันเป็นสิ่งที่ถูกรู้เหมือนเหมือนกัน ที่สำคัญคือ ให้ย้อนเข้ามาอ่านจิตตนเองให้ดี มันกลัวมันอยากหนีมันสงสัยหรือมันอยากรู้ ให้รู้เท่าทันจิตตนเองไว้ สิ่งที่ปรากฏนั้น ก็ไม่มีความหมายมากไปกว่าการเห็นรูปธรรมดาธรรมดารูปหนึ่ง หรือเกิดรู้เห็นพระจุลามณี หรือพระพุทธเจ้า ก็ให้ย้อนมาอ่านจิตของตนเองเช่นกัน เพราะรูปนิมิตภายนอกทั้งปวงนั้น ไม่ใช่สาระแก่นสารเพื่อการยึดถือแต่อย่างใด เมื่อรู้ปัจจุบันธรรมอยู่ในกายและจิตของตนแล้ว กลุ่มปัญหาเกี่ยวกับวิธีเจริญวิปัสสนาก็หมดความหมาย จะต้องคิดไปทำไมว่าจะต้องรู้อะไร ในเมื่อทุกสิ่งที่ถูกรู้ก็มีค่าเท่ากันทั้งนั้น หากจิตเขาจะรู้สิ่งใดชัด ก็เอาสิ่งที่กำลังรู้ชัดนั่นแหละมาเป็นอารมณ์ หรือเรื่องญาณนั้นญาณนี้ก็เป็นของสมมุติ เราไม่ได้ปฏิบัติเพราะอยากได้ญาณ มรรคผลนิพพานก็ไม่เห็นจะต้องอยากได้ เพราะหากจิตจะได้เขาก็ได้ของเขาเอง แต่ยิ่งเราอยาก ก็ยิ่งไม่ได้ ส่วนวิปัสสนูปกิเลสก็เกิดไม่ได้ ถ้าไม่หลงลืมตัวขาดสติสัมปชัญญะ นักปฏิบัติที่คิดมาก มีปัญหามากก็เพราะไม่พยายามรู้ตัว ไม่มีสติพิจารณาอยู่ในกายในจิตของตนเอง เอาแต่หลงไปกับสิ่งที่ถูกรู้ เอาแต่พยายามแก้อาการของจิต ปฏิบัติไปด้วยความอยากรู้อยากเห็นอยากเป็นอยากได้ หากผู้ปฏิบัติพยายามรู้ตัวอย่างต่อเนื่องเข้าไว้ และมีสติสอดส่องอยู่ในกายในจิต หรือในวงขันธ์ห้าของตนอย่างเป็นปัจจุบัน ก็แทบไม่มีปัญหาจะต้องถามใครอีกต่อไปแล้ว ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง